เพราะ คนรู้จักกัน คือก่อนจากนั้นผมก็ให้ข่าวไปทิ้งแล้วให้ข่าวไปแล้วบอกว่าแป้ง
อ่า
ออกมอบตัวเถอะน้อง ชีวิตอนาคตยังสดใสมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีอะไรเยอะ ติดคุกไม่เกินห้าปีแป้งก็ได้กลับบ้านไอ้ผมพูดให้สัมภาษณ์กล่าวไปแล้ว
อืม
หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีพี่น้องก็การันตีมาบอกว่าลุงเอียดการันตีได้ไหมถ้าแป้งออกมอบตัวผมก็บอกว่าการันตีได้ รับรองว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ไม่ทำวิสามัญอย่างเด็ดขาด อันนี้คือคุยกันแต่หลังจากนั้นก็จำได้ว่าเป็นวันศุกร์หรือเสาร์ไม่รู้แต่ว่าโดนพี่ชายแป้งโดนจับก็เลยเงียบไปเลย
พี่ชายที่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่เขาบรรทัดด้วย
พิทักษ์ป่าพิทักษ์ป่า
อืมอืมนะอ่าโดนจับ แกก็ น้อยใจ พอน้อยใจแกก็เกิดปฏิกิริยาเลยวันนี้แกพูดผมได้ยินว่าแกพูดบ่อยแป้งมันมันหนีมาแล้วจะออกมอบตัวทำบ้าอะไรแต่ตอนแรกเขากำลังหารืออยู่
คือโดน
อ่า
ไม่ได้ว่าโดนจับอะไรหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ก็มา เชิญตัวไปไปสอบถามว่าเรื่องน้องชงน้องชายไอ้ที่ว่าคุยกับลุงเอียดไว้มันก็เลยเหมือนกับ
โดนข้อหาด้วย
โดนข้อหาด้วย
ข้อหาแจ้งความด้วยข้อหาบันทึกแจ้งความ
เออ
ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
คือคือกลายเป็นว่าพอทีแรกนัดกันว่าเดี๋ยวอีกวันจันทร์จะมาคุยใช่ไหม
อ่าครับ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 
มันก็เลยพอ เขาก็เลยไม่ไว้ใจละเขาก็เลยเหมือนกับไม่ไว้ใจเรื่องเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไร
แต่ไม่ได้นัดกับแกนะไม่นัดกับคนถูกจับนะแต่ว่านัดกับคนอื่นเป็นญาติเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันที่เขานับนับถือหน้าถือตาว่า
เออ เออ อืม แสดงว่าตอนนั้นน่ะไอ้สามวันหลังจากยิงปะทะเสี่ยแป้งจะมอบตัวจริงๆหรือว่ายังไง
ผมยังไม่แน่เพราะเพราะผมบอกว่าให้ชัด แล้วผมจะรายงานผู้ใหญ่ให้นะ
เพราะมันยังคุยกันไม่สุด
ยังยังไม่จบเพราะว่ายังไม่จบมันไม่แน่แล้วผมผมก็ยังไม่ไม่มั่นใจว่าแป้งต้องออกมอบตัวเพราะว่า เราก็คิดอยู่ ระดับแป้งอะมึงหนีมาทำไมวะ หนีมาแล้วมาออกมอบตัวเว้นแต่โดนบีบไปไหนไม่ได้ อยู่เขาบรรทัดแต่ถ้าเป้าหมายเหมือนท่านดำรงพูดคนเรามาต้องไปถึงจุดเป้าหมายที่คุณจะไป เรื่องอะไรคุณมานอนเทือกเขาบรรทัดอ่ะ
คิดว่าเป้าหมายเขาคืออะไรไปไปที่ไหน
ถึง ก็ไปที่เป้าหมายที่มันอยากจะไปอ่ะ
ซึ่งไม่ใช่เทือกเขาบรรทัด
โอ้ยเทือกเขาบรรทัดยังไงก็อยู่ไม่ได้ ถ้าค่าหัวเป็นล้านสองล้านนี่อยู่ไม่ได้
ส่วนส่วนข่าวมอบตัวรอบนี้เนี่ยที่ว่าผบตรยืนยันว่าญาติเขาติดต่อมาจริงแต่ว่ามีเงื่อนไขเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีข่าวเพิ่มเติมนะฮะเป็นการอ้างอิงแหล่งข่าวที่อ้างคำพูดของเสี่ยแป้งนาโนดซึ่งไม่รู้ว่าไปพูดกับใครอะไรยังไงที่ไหนนะ แต่เสี่ยแป้งเนี่ยบอกว่าผมปลอดภัยดีไม่เคยติดต่อขอมอบตัวและยื่นเงื่อนไขใดๆเพราะยังทวงความยุติธรรมในคดีที่ถูกตัดสินไม่ได้ผมติดคุกคนเดียวทั้งที่ผู้กระทำผิดมีหลายคนรวมทั้งอัยการด้วยที่ยังลอยนวลใครที่รับเงินไปแล้วอ้างจะเป่าคดีให้คนนั้นต้องรับผิดชอบอันนี้เขาอ้างอิงแหล่งข่าวอีกทีนึงนะที่ที่บอกว่าเสี่ยแป้งเนี่ยบอกกับเขามา
อืมอืมอืม ก็ต้องถามด้วยว่าแหล่งข่าวนี้มาจากไหน
เออ
ถ้าอ้างแสดงก็ได้คุยกับเสี่ยแป้งเสี่ยแป้งไม่ยอมตรงนี้แสดงว่าต้องเสี่ยแป้งต้องรู้
เสี่ยแป้งบอกผมปลอดภัยดีผมไม่เคยติดต่อขอมอบตัวไม่เคยยื่นเงื่อนไข
เอ อนี่อย่างนี้ผมว่ามันมัน
แต่ผบตรยืนยันนะ
เราก็มีประสบการณ์มากเออ
ผบตรยืนยันเลยนะ
ว่าติดต่อมาจริง
อ่า
ก็อย่างนั้นก็เรื่องจริงถ้าผบ.ยืนยันติดต่อมาจริงแต่ทำไมต้องมีเงื่อนไขว่า ไม่เอาความผิดผู้ที่สนับสนุนตั้งเก้าคนอันนี้เงื่อนไขแสดงว่าไม่ให้ออกมอบตัวแล้ว
อืม
นะเราเราวิเคราะห์กันตรงๆเนี่ยอืมแต่ถ้าสมมุติว่าแป้งเป็นคนติดต่อว่าผมสบายดีตอนนี้ผมไม่ออกมอบตัวหรอกเพราะผมยังทำธุรกิจขอความยุติธรรมไม่ได้จากอัยการจากพนักงานตำรวจก็แล้วแต่ดังนั้นผมไม่ออกตัวถามไปดูถามถามว่าพูดแค่นี้ก็ตายแล้ว ตำรวจระดับ <laughs> ตำรวจแห่งชาติระดับตำรวจเมืองไทยนะ เขาเช็ครู้แล้วว่าโทรมาจากไหนถามมาจากไหนอ่ะ
อ่า
เออผมว่ามันมัน มันไม่ใช่ถ้าความรู้สึก
คือตอนนี้เหมือนกับโอ้ข่าวมันข่าวมันเยอะแยะไปหมดจน
สร้าง ข่าวมันเยอะเลยผมผมนี่พูดจริงนะครับถ้าพูดไม่จริงรับรองว่า ด่าผมได้บางคนก็ก็หาว่าเราอยากออกข่าวความจริงผมหลบข่าวจะอยู่แล้ววันนี้มาก็เพื่อท่านดำรงอ่ะ
เพราะ คือถ้าท่ามกลางข่าวสารเรื่องการตามตัวเสี่ยแป้ง นาโหนดนักโทษชายที่หนีออกจากโรงพยาบาลอยู่ในขณะนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมว่าคำถามมันมีคำถามคำถามหลักอยู่คำถามเดียวอะ
อ่า
แล้วตอนเนี้ย เสี่ยแป้งอยู่ไหนหรือว่ายังเป็นตายร้ายดียังไงอ่ะลุงเอียดมองยังไง
ว่าตอนนี้ตอบชัดๆเลย ถ้าเสี่ยแป้งอยู่ไหนนะ สมมุติว่าถ้าผมรู้ผมก็ ไม่กล้าบอกใช่ไหม
ไม่กล้าบอกเหรอ
ไม่กล้าบอกถ้ารู้ว่าอยู่ไหนไม่กล้าบอกแต่ถ้าติดต่อออกมอบตัวนะผมกล้าแต่ถ้าบอกขึ้นมาเดี๋ยวตำรวจก็หาว่าเรารู้เห็นเป็นใจ
อ่า อืม
นี่กลัวอย่างนี้แต่ผมเชื่อถ้าผมรู้นะผมจะบอกผู้หลักผู้ใหญ่ ว่าเสี่ยแป้งจะออกมอบตัวไหมถ้าไม่ออกมอบตัวรู้ก็ ยังยังคิดอยู่ว่าเพราะว่าเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองมาก
คือมีลุงเอียดคิดว่าเขาก็มีคนที่ จะเป็นเหมือนลุงเอียดที่บอกไหมว่าต่อให้รู้ว่าเสี่ยแป้งอยู่ตรงไหนก็ไม่กล้าบอกเจ้าหน้าที่เพราะอะไรอะเพราะอะไร
ครับ เพราะ เขาเขาไม่มั่นใจความปลอดภัยหนึ่งถ้าแป้งรู้ก็ถือลูกน้องแป้งก็ยังมีอยู่
อ่า
อาจจะอันตรายใช่ไหมเพราะว่าคนเรานี่ต้องรักชีวิต
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองครับ